ขั้นตอนการตัดและจ่ายกระแสไฟฟ้าตู้คอน sumer เพื่อการดำเนินการล้างแผงโซลาร์เซลล์ การ operate ตู้คอน sumer หรือการใช้งานตู้ consumer unit คือการจัดการและควบคุมระบบไฟฟ้าภายในบ้านหรืออาคาร เพื่อความปลอดภัย และป้องกันการลัดวงจรหรือไฟรั่ว ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการตัดวงจรจ่ายกระแสไฟฟ้าตู้คอน sumer สับเบรกเกอร์ตู้คอน sumer ลง หมุนปุ่มสีแดงไปทางขวาให้อยู่ในตำแหน่ง Off หลังจากนั้นสับเบรกเกอร์ที่ตู้ควบคุมไฟฟ้าลงทั้ง สอง จุด และสังเกตไฟสีเขียวที่ตู้คอน sumer ทั้ง สาม จุดดับลง ก็จะเป็นการตัดแผงวงจรไฟฟ้าทั้งหมด จึงดำเนินการล้างแผงโซลาร์เซลล์ตามขั้นตอนที่แนะนำต่อไป ขั้นตอนการล้างแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่ง เตรียมแปรงอ่อนนุ่ม มีคุณภาพดี และฟองน้ำด้ามยาว ที่สามารถทำความสะอาดได้ทั่วทั้งแผง และสายยางน้ำที่มีหัวฉีดน้ำไล่ฝุ่นออกจากหน้าแผง สอง ทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ของคุณในตอนเช้าหรือตอนเย็น หากแสงอาทิตย์ตกกระทบแผง จะส่งผลให้เกิดความร้อน ทำให้น้ำระเหยเร็ว และสิ่งสกปรกจะติดแผงขัดออกได้ยากมากกว่าปกติ ดังนั้นช่วงเช้าจึงเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดในการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ สาม อย่าใช้แปรงที่เป็นโลหะ หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง เพราะการขีดข่วนบนแผงโซลาร์เซลล์อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งการทำความสะอาดเช่นนี้ ควรทำเป็นระยะระยะ หรือเมื่อสังเกตเห็นว่ามีสิ่งสกปรกตกค้างบนแผงโซลาร์เซลล์ ขั้นตอนการจ่ายกระแสไฟฟ้าตู้คอน sumer หนึ่ง สับเบรกเกอร์ที่ตู้ควบคุมไฟฟ้าขึ้นทั้ง สอง จุด สอง เปิดสวิตช์ที่ตู้คอน sumer โดยหมุนปุ่มสีแดงให้อยู่ในตำแหน่ง On สับเบรกเกอร์ตู้คอน sumer ขึ้น สาม สังเกตไฟสีเขียวที่ตู้คอน sumer ทั้ง สาม จุดให้ติดพร้อมกัน เพียงเท่านี้ระบบไฟฟ้าก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติ